เชิญเดินดงน้ำตา สองรักไม่ผ่านตกสังชานอีกรอเลยไป ได้กอดแล้วเขาก็ลา ฝากหยดน้ำตา เต็มห้อง ดวงใจ ใครจะเป็นแดนเซอร์คะ มาแม่แดนเซอร์ให้หน่อย ไอ้ลองเพิ่มคนดังที่ดีนะ สะใจแล้วเขาก็ลา เราหลั่งน้ำตา เจ็บมากี่หน แบกความช้ำมา จำนน ก็ฝากหยดน้ำตา เรานั้นได้ดอกเบี้ยความเหงา ฝากประจำต้นทุนให้ เรา ส่วนเขาได้ความสาว คุณแม่ๆนะคะพี่ๆที่เตรียมกับข้าวมาต้อนรับแซ่บหลายอบอุ่นหลายนะคะเดี๋ยวเราหาจะพาทีมงาน มารบกวน <laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะแม่เดี๋ยวรู้สึกขอตัวออกไปในเมืองมีแม่บุญยมพันธาต้อนรับอยู่คุณปฏิภาคไม่ไหวค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะแม่ขอบคุณหลายๆค่ะ
ดี ขอบมกขอบใจที่มาเยี่ยมมายามเด้อโอกาสหน้า
ขอบคุณครอบครัวพี่ผู้ค่ะ ขอบคุณพี่น้องสปปลาวค่ะ ขอบคุณที่บอกอีแม่ที่ต้อนรับ รับเป็นอย่างดีค่ะ สบายดี
สบายดีขอบมกขอบใจเมื่อทุกคน
ไม่ต้องกินหวาน ช้าแล้วยังมีใครเหลือเขาบอกคุณบอกคุณมือจ้าเอ้าลูกอีกสมอง เขาเสือลูก
เอาเขาให้ไม่เลย
หวานนะ
ที่รักอย่าเพิ่ง อันนี้กับอันนี้อันไหนน่ากิน
อันนี้
อันนี้กับอันนี้ใช่ เอะอะหอมเอะอะหอมเดี๋ยวเขาก็บอกว่าเอะอะหอมอีกแล้ว
ก็แฟนผม อันนี้อร่อยกว่าเยอะมะม่วงนี่เก็บเลยก้อยกิน
จ้ะโอเค จะวางแผนแกล้งฉันแน่นอน
คาเฟ่ น่าจะเป็นตึกเลย
จะเป็นนินทาอย่าขอ
อีหลี
คาเฟ่มือ
ถ้าจะนินทากะ
มือซี่มือ
คือบอกว่าซิมยูหูฉันโลดถ้าจะบอกปานนี้อีหลี
เดี๋ยว
ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่พระธาตุหลวง เวียงจันทน์เด้อ มาไหว้พระธาตุกันค่ะเมื่อนี้ก่อนกลับประเทศไทยนะคะ ก้อยมื้อนี้กะเคียมแน่ ก็จะใส่ซิ่น เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันพระ วันศีล วันศีล นี่ พระเอกนางเอกเฮาก็ใส่ชุด ใส่นุ่งซิ่น นุ่งผ้าขาวม้า มีแม่เปนะคะ พามามื้อนี้ งามแฮงพี่น้อง มาเทื่อแรก